ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับพี่น้องนะ วันนี้นำมายิงปลาครับผมนะ ครับคลอง เห็นมีปลาลอยอยู่เนาะ ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานไหมพี่น้องเนาะเดี๋ยว วันนี้ชาชายพาลุยก็ไม่ได้ไปวิ่งยิงครับผมว่าเสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มงานพรุ่งนี้ครับผมวันนี้หยุดหนึ่งวันนะครับเช็ครถนะ พอดีเช็ครถเสร็จแล้วก็ เออ มาหากับข้าวครับพี่น้องนะ ออกมาคลองครับพี่น้องนะ ก็มาเลาะยิงปลาครับผมนะ ครับ เห็นปลาลอยครับผม ปลานิลลอยเต็มเลยครับนะเดี๋ยวไปดูครับผมว่าจะมีผลงานไหมเนาะโอเคครับได้พี่น้องย้ายหมายครับผมเดี๋ยว ตรงนี้ไม่คือครับนะ ย้ายหมายก่อนครับ ย้ายไปนานเลยเนาะ ตัวใหญ่ไหมตรงนี้เนาะ โอ้มีรอยอยู่ รอดูแป๊บแป๊บนึง รอดูแป๊บนึงเนาะ เห็นรอยอยู่ครับ ตัวพองามอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ดูครับผม รอยอยู่ครับเนาะแต่ก็ ยังรู้สึกว่าจะมีตัว พอกระเทินกระเทินเนาะ อ่ะ ไม่ใหญ่เท่าไรครับผม เราหา หาบ่อนยิงสุ่มไม่ดีก่อนครับผม เดี๋ยวครับพี่น้อง เราจะลองครับเนาะอืมอยู่เก่งไกลเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึงมีคืนเนี่ยครับผม มันก็ลอยอยู่เชิงลึกคันเดียวเมื่อวานเนี่ยแต่ว่า ลมมันแรงเนาะวันนี้เนาะ จึงจะ ยิงยากครับผม เดี๋ยวรอดูเจ้าคู่ครับดูตัวงามๆได้หน่อยครับ ตัวนี้พอยิงครับผม นี่ เรารอดมาเลย ยิงยากพี่น้อง นี่ ดูด้วย มันขาดก่อน พี่น้องยายไหม ตัวไม่ใหญ่เนาะ ยายไม้ยายไม้ครับ ไปพี่น้อง เรามาดูตัว ตัวใหญ่นะตรงนี้เนาะ เราลงไปดูครับ ที่มีตัวใหญ่บ่พี่น้อง เมื่อกี้มีแต่ตัวหน่อยเนาะ ไปดู จะเป็นยังไง รออยู่พี่น้องเนี่ย ตรงกลางครับผม รออยู่ตรงกลางเต็มเลยครับ แต่ไม่รู้มันจะมีตัวพอแบบ ตัวใหญ่ไม่ต้องมีพี่น้องเนาะ มีตัวน้อยไม่ต้องมีตัวใหญ่ผมว่านะ นู่นรออยู่ในกลางครับ เดี๋ยวรอดู ยังไงพี่น้องที่ถูกไหม ถูกไหมพี่น้อง นะ คิดนี่ คิดเดี๋ยวโอ้ พิษดิพี่น้องเลย พิษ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  ไปพี่น้องเราย้ายไม้ครับผมเพราะว่า ตรงนี้ไม่คือนั่นแหละตัวตัวหน่อยได้เนาะ หาไปไปย้ายไม้บนดีกว่าตัวพองานดีกว่าเนาะ ไปไปเลยครับผม ไปดูพี่น้องเท่านี้แหละนะ ดูไปเลยเท่านี้ก็มีตัวงามอยู่ อันนี้ก็ตัวตัวใหญ่นี่ตัวนี้ เดี๋ยวมันจะลอยไหมนะพี่น้องเนาะ เราดูก่อนน้ำแห้งไหลแล้วครับผม โอ้โหหัวปุ่มเลยพี่น้อง ไปจอดมอเตอร์ไซค์กันจอดมอเตอร์ไซค์ ลบๆเลยลบๆเลย โอ้ ทางน้ำหมุนติ้วเลยพี่น้องเลย อ่ะ ตกแป๊บนึง ไม่ได้ยิบปืนหลายวันพี่น้องช่าง ยิงไม่ถูกเนาะ มาพี่น้องเนาะ ตุ่มเดี๋ยวเดินดูตรงนี้พี่น้อง ตรง ตัวน้อย ลอยอยู่ครับแต่ว่า ตัวใหญ่ไม่เคยเห็น ดูดูดู ยิงอยู่ ต้องยิงตัวคือๆหน่อยพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง นะ อยู่ปลายไผ่ครับ เห็นไหมเห็นไหม ตัวปลายไผ่หน่อยนะครับ ผมกินเลย มันอยู่ทางไหนเนาะ ตัวใหญ่ตัวหน่อยนะตัว กำลังลอยครับกำลังลอย ใจเย็นครับผมใจเย็น ยิงทีเนาะ ดูครับโดนไหมทีนี่ ฮะ คือเงียบ นี่พี่น้อง พิษนี่ โอ้ พิษนี่ครับ โอ้ยพี่น้องเนี่ย คือยิงปลาปะถูกเลย เนาะ โดนครับพี่น้อง โดนไหมเรานี่ฮะ โดนครับโดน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  โดนครับโดน โดนครับโดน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  อันนี้โดนครับผม โดนครับโดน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  นิ่งครับนิ่ง ดูใส่งามไหมพี่น้อง ดูใส่กันโอ้ คือครับผมพอได้ทอดอยู่เนาะ โอ้ ครับผม แต่แรกครับผมพี่น้องนะ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าไปครับผม พิษเลยพี่น้องว่ะ พิษอีก จริงเลยครับโอ้โห ตายเลย ไม่คือแล้วยางเส้น คือไม่คือ จะถอดแล้ววะ พี่น้องไก่โพด นะพี่น้องดูกันต่อครับผมเมื่อกี้ได้ไปเต็มเลยเนาะ ตัวก็พอยิงพี่น้องนะ ยิงเลย โดนไหมครับพี่น้อง พี่กี่เดียโอ้ย โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วครับผม อันนี้อยู่ครับโอ้อยู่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 พี่น้อง อยู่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  ครับอยู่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  ใส่พอทอดครับผม ใส่พอทอดครับ พี่น้อง ใส่พอทอดครับผมนะสองแต้มครับผมอ่ะ โอ้พอได้ทอดเนาะ ใส่พอทอดใส่พอทอด ไปพี่น้องแล้วขอ กลับบ้านเถอะนะ ได้สองแต้มวันนี้เนาะโอ้ ยิงไม่ถูกครับผม วันนี้นานๆได้ยิงปืนทียิงไม่ถูกเลยเนาะพี่น้องนะ ไปพี่น้องบ้านไปไป กลับบ้านเถอะเพราะวันนี้แล้ววันหลังก็ว่ากันใหม่ครับผมโอเคครับ